ประตูห้องนอนตรงกัน แก้ไขอย่างไร ห้อยน้ำเต้า แก้ได้จริงไหม นอกจากชัยภูมินอกบ้านที่ถูกนำเสนอว่าจะส่งผลร้าย ที่เป็นช่องทางในการขายของแก้ฮวงจุ้ยของซินแสบางท่าน บ้านที่มีประตูห้องนอนตรงกัน ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการขายน้ำเต้า เพื่อนำมาแก้ห้องที่ประตูตรงกัน ซึ่งประตูห้องนอนที่ตรงกัน ถ้าบ้านหลังนั้นมีพฤติกรรมชอบเปิดประตูห้องนอนแล้วเข้านอนเลย โดยไม่ชอบเปิดหน้าต่างทั้งสองห้อง ก็จะมีห้องหนึ่งที่เปิดรับพลังงานร้าย และอีกห้องหนึ่งเปิดรับพลังงานที่ส่งผลดี ผ่านประตูห้องนอน ถ้าห้องนอนไหนที่ส่งผลร้ายให้พยายามปิดประตูห้องนอนไว้เสมอหลังจากเข้าออก แล้วเปิดหน้าต่างที่ตรงข้ามกับประตู เพื่อรับพลังงานที่ส่งผลดีเข้ามาไว้ภายในห้องนอน ก่อนนอนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ส่วนของแก้ฮวงจุ้ยสามารถแก้ประตูห้องนอนที่ตรงกันได้หรือไม่ ถ้าแก้ไขได้จริง ทำไมลูกศิษย์ของท่านซินแสที่ชอบขายน้ำเต้า ที่ได้เชิญท่านมาตรวจสอบฮวงจุ้ย และได้ซื้อของแก้ฮวงจุ้ยจากท่านแล้วนำไปติด จึงส่งผลที่แย่ลง จึงต้องเชิญผมไปปรับพลังงานฮวงจุ้ยครับ สรุปประตูห้องนอนตรงกัน ไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อน้ำเต้าราคาแสนแพงมาห้อย ครับ